ยาบาลหรือการดูแลผู้ป่วยในปัจจุบันนี้ มันจะมียุคที่เป็นยุคดิจิทัลเข้ามา แล้วก็เป็นนโยบายหลาย ๆ นโยบายที่ทางกลุ่มงานการพยาบาล และก็กลุ่มงานปฐมภูมิจำเป็นจะต้องปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับนโยบายต่างๆ ดังนั้นในวันนี้นะคะเราได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการขึ้น เราจัด 2 รุ่นนะคะ ก็รุ่นละ 1 วัน ก็จะมีวิทยากรภายในองค์กรของเราเองนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็ได้ไปอบรมไปรับนโยบาย หรือว่าได้มีโอกาสไปมีประสบการณ์มาจากหลาย ๆ ที่ เราก็จะเอามาปรับปรุงในส่วนขององค์กรพยาบาลของเรานะคะ เพื่อที่จะตอบสนองกับนโยบายของโรงพยาบาล นโยบายของสสจเขต และก็ในระดับประเทศ ซึ่งจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับโรงพยาบาลค่ะ
เป็นโอกาสดีนะครับที่ เห็นเรื่องของการดำเนินการกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง วิชาการเนาะที่เข้มแข็งขององค์กรพยาบาลของโรงพยาบาลท่าวังผาเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ แล้วก็ เหมือนกับมั่นใจนะเวลาที่ได้ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลท่าวังผาเนาะเพราะว่าเรา สามารถช่วยเติมเต็มในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็สหวิชาชีพเนาะในเรื่องของการมีระบบนะฮะที่มันค่อนข้างเสถียรนะฮะในการที่ดูแลองค์กรของโรงพยาบาลท่าวังผาเรา เพราะว่า โรงพยาบาลท่าวังผาเราเนี่ยก็ถือว่ามีภาระงานของคนไข้ค่อนข้างเยอะนะครับ